Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องใบปอก็จะมาทำเชื่อว่าคุณเคยเจอ ก่อนจะไปรับชมน้องใบปอขอ 1,000 ไลค์เลยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่วงนี้สนุกจังเลย ชอบมากเลย อุ้ยเริ่มหิวแล้ว ไปหามาม่ามากินดีกว่า นี่มาม่ารสนี้ชอบกินมากๆเลย นี่เดี๋ยวจะขยำ นี่ ขยำให้ละเอียดไปเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่ทุบมันด้วยจะได้ละเอียด เปิดกินดีกว่า โอ้ หอมมากเลย มาม่าน่ากินมากเลย งั้นลงมือกินเลยดีกว่า อร่อยมาก มาม่ารสนี้อร่อยจังเลย กรอบด้วย อร่อยชอบมากเลย โอ๊ยอากาศเย็นทีไรเป็นหวัดทุกทีเลย โหน้ำมูกไหลไม่หยุดเลย เอาเช็ดชู่มาเช็ดดีกว่า ไหลไม่หยุดเลย อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ไม่หยุดไหลนักใช่ไหม นี่ เฮ้ย แค่นี้น้ำมูกก็ไม่ไหลออกมาแล้ว แม่ให้เงินเรามา20 บาท แม่ใช้ให้เราไปซื้อไข่ไก่มาทำกับข้าว แต่เราไม่มีกระเป๋าตังค์นี่นา อ๋อ เรามียางอยู่นี่ งั้น เราเอาตังค์มามัดกับเสื้ออะไรก็แล้วกัน นี่ เอาตังค์มามัดกับเสื้ออย่างนี้เลย นี่ยาง ก็มัด มัดให้แน่นๆเลย ตังค์จะได้ไม่หลุดไปไหน นี่มัดมัดมัด เรียบร้อย แค่นี้ก็ไปซื้อไข่ไก่ให้แม่ได้แล้ว วันนี้น่าเบื่อจัง หาอะไรทำดีกว่า อ๋อ คิดออกแล้ว งั้นร้องเพลงใส่พัดลมดีกว่า เปิดสวิตช์เลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy Birthday to you <laughs> สนุกจังเลย เพื่อนๆเคยทำแบบนี้กันไหมคะ ถ้าเคยทำก็คอมเมนต์มาบอกน้องใบปอด้วยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ช่องนี้ทำอาหารเก่งจัง อยากกินจังเลย พูดถึงอาหารแล้ว อยากกินขนมเลยอะไปหาขนมมากินดีกว่า นี่ กินปาเต้ดีกว่า ฉีกเลย ทำไมฉีกไม่ได้เนี่ย งั้นถ้าฉีกแบบนี้ไม่ได้ ฉีกอย่างนี้เลยก็แล้วกัน โอ๊ย หกหมดเลย โอ้ อุตส่าห์ซื้อมา ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ หกหมดแล้วโอ้ยเสียดายตังจัง หกหมดแล้วเนี่ย วันนี้แม่ซื้อเต็นท์ปราสาทมาให้เรา นี่ไงล่ะเต็นท์ปราสาทที่แม่เราซื้อให้ สีชมพูหวานแหววเข้ากับผู้หญิงมากๆเลย เย้ ดีใจจังเลยได้เต็นท์ปราสาท เย้ อ๋อ งั้นคืนนี้เรานอนในเต็นท์นี้ก็แล้วกัน ไม่ไปนอนในห้องละ เดี๋ยวไปเอาของมาจัดดีกว่า นี่เราก็จัดเต็นท์เจ้าหญิงของเราเสร็จแล้ว น่าอยู่ใช่ไหมล่ะ สีชมพูหวานแหววเข้ากับผู้หญิงมากๆเลย งั้นเราเข้าไปนอนดีกว่า น่าอยู่แล้วก็น่าสบายด้วย ชอบจัง เข้าไปนอนดีกว่า สนุกไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้น้องใบปอก็มีคำถามให้เพื่อนๆค่ะ ก็คือ แม่น้องใบปอให้เงินไปซื้อไข่กี่บาท ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องใบปอข้างล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องใบปอก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ